สวัสดีครับ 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 ชาวราศีกันย์ โอเคครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ยังติดตามนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ถ้า ถ้าใครเพิ่งมาดูดวงนะครับ ใครเพิ่งเคยดูดวง หรือใครเพิ่งเคยเปิดมาเจอผมครั้งแรกนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ และขอกราบขอบคุณมากที่ให้ความกรุณามาดูดวงกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆ คือ คืออยากให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ คือไม่ต้องเชื่อนะครับ ผมดูดวงกับเนี่ยดูดวงแบบทาง YouTube เนี่ย แล้วก็ดูดวงใครที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมผมมักจะพูดเสมอว่า ไม่ต้องเชื่อหมอดูนะครับ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าเชื่อมั่นหมอดูนะครับ เพราะหมอดูมันเป็นอาชีพที่หว่านแหไปเรื่อยๆนะครับเออหว่านแหหว่านแหหากินไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่ต้องเชื่อหรอกนะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองดีกว่า จากนี้ฟัง ฟังแบบขำๆไป ฟังแบบสนุกสนานไปไม่ต้องคิดมากนะครับ โอเคครับ และขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามมานานแล้วนะครับ ชาวราศีกันย์ขอบคุณมากๆครับ จากนี้ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผมวันไหนผมเบื่อแล้วผมอยากจะเลิกเดี๋ยวผมบอกนะครับ อืมเพราะพูดหลายครั้งแล้วแหละ แต่มันคนเรามันอยู่ไปได้ไม่นานหรอกเนาะ ถ้าสมมุติว่า มัน มัน มันถึงจุดจุดอิ่มตัวหรือแบบจุดที่มันเบื่อเบื่อแล้วเนาะ คือเราเราก็เราก็รู้นะว่าเรายืนอยู่บนพื้นฐานของการหากินหรือการ การสอนให้คนงมงาย ให้คนฟังเรื่องดวง เชื่อเรื่องดวง คือผมยืนอยู่ตรงนี้ผม ผมคือผมนับถือศาสนาพุทธไง ผมก็เลยคิดว่า ถ้าทำต่อไปมันก็ อืม มันก็เหมือนการสนับสนุน แต่ว่าก็เราก็ทำแบบขำๆไง ถึงได้บอกไงว่า ดูแบบขำๆ ไม่สบายใจก็เปลี่ยนช่องไป ไม่สบายใจก็เปลี่ยนคลิปไป หรือก็ไม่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 เชื่อไม่อะไรก็ ดีเลยล่ะครับที่คุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อเลยผมนี่ผมถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เชื่อ ไม่แม่นไม่ถูกโอ้ผม ผมประทับใจเลยล่ะ เพราะว่าผม รู้รู้ว่า ความเชื่อแต่ละคนมันแตกต่างกันนะครับ ถ้าคุณบอกว่ามันไม่แม่น ไม่ถูก ไม่เชื่อดวง ไม่เชื่อหมอดูหรอก ยิ่งดีเลย ผมยิ่งชอบเลยนะครับ เพราะว่าผมแนะนำทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผมหรืออะไรที่มาดูดวงกับผม ผมจะบอกเสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม และคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อหมอดูนะครับ ไม่จำเป็นเลยต้องที่เราต้องเชื่อหมอดู ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ หมอดูกำหนดชีวิตคุณไม่ได้ แต่คุณต้องกำหนดชีวิตตัวเองนะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะครับ เดือนสิงหาคมนี้ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาการงานก่อน การงานได้ไพ่อะไรวะอ๋อการงานนะครับ ชาวราศีกันย์อูค่อนข้างดีนะครับ ได้ไพ่ดีด้วยนะครับ ได้ไพ่ที่ ผมชอบเลยนะผมชอบไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้มันเป็นมันมีความหมายถึงการที่ว่าเราทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยความสนุกสนานหรือทำงานด้วยความผ่อนคลายนะครับมันเหมือนเดือนนี้ อะไรหลายๆอย่างที่เคยหนักอะไรหลายๆอย่างที่เคยมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันเคยสั่งสมมาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเวลาที่คุณทำงานเนี่ยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับการงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆเนี่ยเดือนนี้กำลังจะคลี่คลายนะครับเดือนนี้กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดี และแถมยัง บางทีนะบางคนนะบางคนถ้าดวงดีๆหน่อยนะครับก็จะมีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือให้สิบล้อผ่านไปก่อนโอ้โหมันวิ่งจังเลยว่ะมันวิ่งไม่หยุดเลย บ้านผมอยู่ติดถนนด้วยครับขอโทษทีครับกราบขออภัยด้วยครับกราบขออภัยด้วยนะครับ และและอีกมือนึงก็ถือโพยไว้อีก สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับสับสนไปหมดแล้วเนี่ยผมก็คือจับนู่นจับนี่ไงต้องโอ้โหหลายเรื่องหลายอย่างนะคืออันเนี้ยอันเนี้ยที่ที่ผมที่ที่ผมกำลังมองอยู่เนี่ยคือสมุดไงครับสมุดของผมที่ผมจดไว้คือผมดูแล้วผมก็จดรายละเอียดไว้แล้วก็ถึงจะมาค่อยมาพูดนะครับ เออใช่ครับเรื่องการงานเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการงานอยู่เนาะเมื่อกี้ผมหวัดดีอีกรอบนึงใช่ไหมน่ะเออสับสนไปหมดแล้วตอนนี้เบลอไปหมดแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เดี๋ยวคนนั้นคนนี้มาเรียกนะครับคือตอนอัดคลิปเนี่ยก็ผมอัดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไงแล้วก็อัดช่วงบ่ายแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะอัดเนี่ยก็มีคนมาเรียกอีกออกมาข้างนอก คือบ้านผมอยู่ใกล้ถนนนะไงแล้วก็ ญาติพี่น้องเยอะ นะครับเพื่อนฝูงเดี๋ยวก็มาเรียกมาอะไรสับสนไปหมดแล้วโอเคครับ เอ่อการงานที่ผมบอกว่าดีนะเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าดีดีค่อนข้างไปในทางที่ดีและก็อาจจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนหรืออุปการะหรือช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามันมันไม่ใช่ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของเส้นสายนะครับไพ่ใบนี้มันไม่ใช่เรื่องของเส้นสายแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องของความเมตตานะครับบางคนทำงานกับผู้ใหญ่เนี่ยบางคนทำงานอยู่ในแวดวงข้าราชการบางคนทำงานอยู่ในแวดวงรัฐวิสาหกิจแล้วมันต้องมีผู้ใหญ่ใช่ไหมคือแวดวงการงานเนี่ยหรือแวดวงทุกๆอย่างอ่ะถ้าไม่ใช่การค้าถ้าคุณทำการค้าก็ก็ว่าไปอย่างนะถ้าคุณทำการค้าเปิดร้านขายของเปิดอะไรก็ว่าไปอย่างคุณก็ขายคนเดียวได้นะครับไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องไปเกรงใจอะไรใครไม่ต้องไปอะไรยังไงกับใครใช่ไหมแต่แวดวงข้าราชการแวดวงการทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันต้องมีผู้ใหญ่นะมันเป็นระบบอุปถัมภ์มันเป็นระบบของการที่มีผู้ใหญ่ผู้น้อยคอยดูแลตามลำดับขั้นไปใช่ไหมเออ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการงานที่มัน ค้างค้างการงานที่มันเหน็ดเหนื่อยอะไรก็ตามที่ลำบากใจเกี่ยวกับการงานหรือยื่นเรื่องอะไรต่างๆไปเมื่อเดือนที่แล้วไม่ผ่านหรือมีปัญหาอะไรคาราคาซังเกี่ยวกับการงานเดือนนี้น่าจะมีเรื่องเรื่องดีๆเกิดขึ้นเรื่องนี้เดือนนี้น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีและเดือนนี้น่าจะมีข่าวดีอะไรบ้างสำหรับคุณแม้ว่าไพ่ใบนี้มันจะไม่ได้หมายถึงว่าข่าวดีอะไรมากมายใหญ่โตนะแต่มันหมายถึงความสุขใจมากกว่าไพ่ใบนี้มันเน้นที่ ที่ข้างในมากกว่านะครับเน้นที่ข้างในมากกว่าข้างนอกนะเน้นที่ข้างในคือความสุขใจภายในบางทีบางคนเนี่ยก็อาจก็อาจจะไม่ได้ทำไม่ได้วางโปรแกรมไม่ได้วางโปรเจกต์อะไรไว้เลยคือการงานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันไปเรื่อยๆเดือนนี้มันก็จะยิ่งรู้สึกสบายมากขึ้นคือมันผ่อนคลายคือมันไม่มีปัญหาหนักอกอะไรเกี่ยวกับการงานเข้ามาหรือว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรเข้ามาคุณก็ทำงานไปเรื่อยๆสบายมันเป็นความสุขทางใจไงคือว่าเราไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากเรื่องการงานไม่ต้องมีปัญหาอะไรไม่ให้ทำมันก็สุขมันก็สบายใจใช่ไหมเออเราก็ทำไปทำไปสิ้นเดือนมันก็รับเงินเดือนเออเดือนนี้ไม่มีอุปสรรคไว้เดือนนี้รอดไปอีกเดือนนึงรอดตายคือปัญหาของครอบครัวปัญหาของตัวเราเองอ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคนเราไม่อยากเจอปัญหารอบด้านหรอกทั้งครอบครัวทั้งตัวเองทั้งเรื่องแฟนทั้งเรื่องลูกทั้งเรื่องงาน ตอนเนี้ยเดือนเนี้ยผมคิดว่าเรื่องงานตัดไปหนึ่งเรื่องนะเออคุณก็สบายใจมาทำงานได้แบบสบายใจเพราะว่าไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรหรือว่าถ้าใครทำงานแบบแบบมีความคาดหวังหรือยื่นเรื่องอะไรไปหรือทำโปรเจกต์อะไรอยู่หรือว่านู่นนี่นั่นหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานที่อยากได้ความก้าวหน้าเดือนนี้มีโอกาสนะครับเดือนนี้มีโอกาสอย่างที่ผมบอกไงมีโอกาสมีทั้งข่าวดีและมีทั้งโอกาสรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มาช่วยสนับสนุนด้านการงานผู้ใหญ่เล็งเห็นค่ามองเห็นผู้ใหญ่มองเห็นตัวเราผู้ใหญ่มองเห็น สิ่งที่เราทำแล้วก็เขาจะเข้ามาใกล้ชิดกับเราหรือว่าเขาจะหยิบยื่นโอกาสมาให้เราไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใหญ่ ใหญ่กว่าเรา ในแวดวงการงานหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใน แวดสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการงานเรานะคือไม่จะไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นผู้ใหญ่ในหน่วยงานก็ได้คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดใกล้ชิดสนิทสนมกับเราแนะนำสิ่งดีๆให้เราหรือช่วยเหลือเราอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะช่วยแบบอยู่ข้างหน้าเลยช่วยอยู่ข้างหน้าเลยคือช่วยเลื่อนตำแหน่งให้หรือช่วยผลักดันให้อย่างเงี้ยเออหรือว่าถ้าเรายังเราไม่ได้คิดอะไรเรื่องเลื่อนตำแหน่งเรื่องอะไรเพราะว่าที่เก่าเราทำก็ดีอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ไปยื่นหนังสือยื่นเรื่องยื่นขอความอนุเคราะห์อะไรจากผู้ใหญ่เดือนนี้ผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรา ดีนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องดีๆส่วนเรื่องการงานส่วนเรื่องไอ้การค้าการค้าผู้ที่ทำการค้าโอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยไพ่ใบนี้ใบนี้มันหมายถึงความสุขใจความสบายใจขายได้หรือขายไม่ได้เดือนนี้ก็มีความสุขคือไม่ได้เน้นไปเรื่องกำไรไม่ได้เน้นไปเรื่อง เราต้องขายให้ได้ตามยอดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเออคือเดือนนี้มันยัง เหมือนมีความหวังเกี่ยวกับการค้าในอนาคต มี สิ่งดีๆเกี่ยวกับการค้าคือลูกค้า เยอะขึ้นหรือมีคนรู้จักร้านเรามากขึ้นหรือมีคนรู้จักสินค้าของเรามากขึ้นนะครับหรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ จะทำให้เกิดผลประโยชน์หรือสิ่งดีๆกับร้านหรือธุรกิจของเรานะเดือนนี้มันจะมีแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราอย่างงออย่างงอมืองอเท้านะครับดิ้นรนหน่อยนะครับอาจจะมีคนช่วยเหลือเราอาจจะมีผู้ใหญ่ในแวดวงการค้า เห็น เห็นเราว่าเออไอเด็กคนนี้มัน มีความพยายามดีเว้ยหรืออะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าคุณทำงานทำงานอะไรวะทำงานประเภท ค้าขายไอ้ ขายแอร์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะเออแล้วคุณ คุณประสบการณ์ยังถือว่าน้อยอยู่นะแต่คุณก็ขายดีขายได้พอพอไปได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าพอขายไประยะหนึ่งมันต้องสั่งของมันต้องอะไรเข้ามาใช่ไหมล่ะมันต้องมีการรู้จักกับคนที่ ทำงานด้านนี้หรือว่าติดต่อกับคนที่เขา ขายของแล้วส่งของให้เรานะเออเราก็ต้องพยายามเข้าหาเขาหน่อยแล้วเออเขาจะเห็นว่าเอ้ยไอคนนี้มันมีแรงกระตุ้นในการค้ามีแรงกระตุ้นในการจำหน่ายสินค้าดีเออเขาก็เลยมองว่า คุณนะเป็น ลูกค้ารายสำคัญเออคุณมองว่าคุณเป็นลูกค้ารายสำคัญของเขาคือลูกค้าต่อลูกค้าเข้าใจไหมคือผมก็ไม่รู้จะอธิบายภาพยังไงนะคือว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าคุณ คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วคุณก็ต้องเอามาจากเอาของมาจากสำนักงานใหญ่ใช่ไหมเออคุณเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ต้องเอาของจากสำนักงานใหญ่ใช่ไหมเออแล้วคุณก็ต้องรับของมาเรื่อยๆแล้วถ้าของของคุณขายดีขายดีเรื่อยๆเนี่ยมีคนรู้จักร้านคุณแล้วร้านคุณของออกเนี่ยสำนักงานใหญ่เขาก็ต้องเอ้ยไอ้นี่มันทำดีเว้ยไอ้นี่มันขายสินค้าตัวนี้ดีเว้ยขายสินค้าของเราดีเว้ยโอเค ก็ให้ความอนุเคราะห์เรามากขึ้นเออนี่คือนี่ก็คือโอกาสที่ดีของเรานะครับส่วนพวกที่ทำการค้าขายธรรมดาทั่วไปนะขายของชำร่วยทั่วไปเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเดือนนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับเออ ส่วนเรื่องการงานเอ้ยการเงินนะครับเข้าสู่เรื่องการเงินเออการเงินเนี่ยผมบอกอย่างนึงนะครับแม้ว่าเดือนนี้อะไรอะไรหลายๆอย่างอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับการเงิน เอ้ยเกี่ยวข้องกับการงานและเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรหลายๆอย่างมันจะดีนะครับแล้วมันก็หนวกหูด้วยนะครับสิบสิบล้ออีกแล้วนะครับเออไปคันแล้ว จะไม่ให้ผมเบลอร์ได้ไงนะโอ้โหผมเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นโอ้ตาย <laughs> แต่ว่าก็อย่างอย่างว่าเนาะคือเราทำแบบง่ายๆนะครับคือใครจะว่ามักง่ายก็แล้วแต่เถอะนะครับเพราะว่าผมคงไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะไปทำอะไรให้มันดูแบบ คือก็คือก็อย่างที่บอกนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับคือเราก็ดูกันแบบง่ายๆนะดูแบบบ้านๆเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนฝูงนั่งคุยกันนะนะเออถ้าไม่พอใจก็ไม่อยากดูรู้สึกว่ามันเลอะเทอะก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับไม่ยากเลย นะมาอีกคันแล้วไหม เย้ เจ็ดโด อยู่ติดถนนนะไม่รู้จะทำไง <laughs> โทษทีครับ เออการเงินนะครับการเงิน อืมการเงินเดือนนี้นะครับบอกบอกไว้ก่อนเลยนะว่า สำหรับชาวราศีกันการเงินเดือนนี้อาจจะฝืดๆหน่อยนะครับคือคืออาจจะฝืดๆหน่อยคือ คงงงใช่ไหมว่าเอ๊ะการค้าก็ดีอะไรก็ดีผู้ใหญ่สนับสนุนแต่ทำไมการเงินไม่ดีล่ะ คือผมผมมองว่าอย่างนี้นะคือว่าเดือนนี้การค้าธุรกิจอะไรของคุณจะดีการงานของคุณจะดีก็จริงแต่ เงินคุณก็ยังต้องใช้อยู่ เงินคุณก็ยังต้องมีภาระอยู่หนี้สินคุณก็ยังมีอยู่ หรือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายในบ้านหรือครอบครัวหรือเกี่ยวกับ การค้าของคุณธุรกิจของคุณ มันยังมีอยู่และมันยังพอกอยู่นะครับผมมองว่าอย่างนี้มันยังพอกอยู่ คือคุณได้เงินมาก็จริง ขายดีก็จริงธุรกิจโอเคก็จริง มีเงินก็จริง แต่เงินน่ะก็ยังต้องหมุนใช้จ่ายในครอบครัว จ่ายหนี้สิน ค่ารถค่าบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังเป็นรายจ่าย มันยังคงมีอยู่ปกติ และดูเหมือนเดือนนี้มันจะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นด้วย คือรายจ่ายอาจจะเพิ่มมากขึ้น หรือบางทีเราหาเงินไม่ทัน ขายของดีก็จริงอะไร work ก็จริงแต่มันหาเงินไม่ทัน เพราะเรายังมีรายจ่ายที่ยังรออยู่เช่นกัน หรือว่าเราเห็นว่ากิจการของเราดีอะไรหลายๆอย่างดี เราก็เลยทุ่มลงทุน ซื้อของมาเพิ่ม ซื้ออะไรมาเพิ่ม ปรับปรุงร้านเพื่อให้มันดีขึ้น เพราะว่าเดือนนี้มันมีแรงสนับสนุนด้านการงานหลายๆอย่าง ธุรกิจหลายๆอย่างที่มันทำท่าจะดีขึ้น เออ เราก็เลยต้องลงทุนเป็นเงินก้อน ต้องใช้เงินเยอะ เดือนนี้มีการหมุนเงินเยอะ บางทีเราอาจจะเงินขาดมือก็ได้นะ คืออย่างที่พูดไงว่า งานดีธุรกิจดี แต่เงินมันไม่สมดุลเนี่ย จะทำยังไงล่ะ คือทำไม อ่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ ตาม ตามหลักความเป็นจริงแล้ว ถ้างานดีเงิน งานดีเงินมันก็ต้องดีด้วย ใช่ไหม เออ แต่คุณเคยเห็นแบบนี้ไหมล่ะ บางคนเนี่ยงานเพียบเลย อย่างดาราบางคนนะคุณก็เห็นไหมดาราบางคนงานพึบเลย แต่ทำไมไม่มีเงินล่ะ ไม่มีเงินเหลือล่ะ บางทีดูดิ ดูเห็นเคยเห็นดาราตกอับปะล่ะ เออ เคยเห็นดาราตกอับปะล่ะ บางคนมีงานเยอะชิบหายเลย เดือน แต่ แต่ ทำไมอยู่ดีๆเป็นดาราตกอับ เออ เพราะว่าเขาไม่เก็บ เราอาจจะลองเดานะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เราแค่ลองเดานะว่าเขาพอเขามีงานปุ๊บเดือนหนึ่งเขามีเงินเข้ามามากนะ เราเห็นงานเขาเพียบแล้วเขาออกทีวีทุกวันนะ มีงานมีเงินมีอะไรเพียบเลย เราเห็น อุ้ย โอ้โห คนน่าอิจฉาจังดาราคนนี้งานเยอะ เงินต้องเยอะแน่เลย ใช่ เงินเข้ามาเยอะจริง แต่เขาไม่เก็บ เขาจ่ายใช้สอย ซื้อนู่นซื้อนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกลี้ยง ไม่มีเหลือ เป็นอย่างนี้ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน งานเข้า เพราะคิดว่าฉันหางานได้ตลอดไง เออ เป็นอย่างนี้จริงๆ และเดือนนี้ของชาวราศีกันเนี่ย ก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ เออ คือมีงาน มีอะไรดีๆเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่เงินไม่เหลือเลย เงินไม่เหลือเลย เพราะอะไร เพราะเอาไปหมุนซื้อจ่ายนู่นจ่ายนี่ ทำทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีภาระการเงินรออยู่มากมาย นี่ไงมันเป็นแบบนี้นะครับ อืม มีงานแต่ไม่มีเงิน มีงานแต่เงินไม่เหลือนะ คือมัน ถ้าสมมุติว่ามองว่า มันจะไม่มีมีเงินเหลือเลย มันก็อาจจะไม่ใช่นะครับ มันอาจจะ หมายถึงว่าเงินช็อตก็ได้นะครับ คือเงินอาจจะช็อตหน่อย อาจจะมีภาระทางการเงินหน่อย ไม่ต้องตกใจหรอกนะครับ คือมันเป็นอาจจะเป็นแค่เดือนนี้ก็ได้ เดือนเดือนหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่ว่าเดือนนี้งานมันดีก็น่าจะโอเคแล้วนะ นะ มันคือมันน่าจะโอเคแล้วนะ ถ้างานมันดีอะ เงินมัน <laughs> จะเงินมันช็อตหน่อยนั่นแหละครับ เออ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ คือให้มันมันผ่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟังแล้วก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ส่วนความรัก ความรักนะครับ ความรักก็ มัน มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเดือนนี้มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ คือมันคงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าไพ่เพราะมันมันเหมือนไพ่กระทบชิ่งเนาะ เพราะการงานดีการเงินทรุด แล้วก็พอพอการเงินทรุดปุ๊บปุ้งไปไปเด้งไปเด้งโดนในการความรักอีกปุ้งเป็นชิ่งอ่ะคือคืออะไรเป็นโดมิโนเนาะเออคงไม่ใช่เนาะคงไม่เกี่ยวกัน คือไพ่ใบเนี้ยมันหมายถึงว่าความรักที่ไม่ได้ดั่งใจนะ ความรักที่ไม่ค่อยสมหวังความรักที่มันไม่ไม่มันไม่ มันเหมือนได้มาไม่เต็มที่อ่ะมันได้มาไม่เต็มที่ ความสุขไม่เต็มร้อยได้มาไม่เต็มที่มีความสุขไม่จริงความสุขปลอมๆหรือว่าความสุขแบบ เฟกๆกันนะคือมัน จับต้องไม่ค่อยได้หรือจับต้องได้เนี่ยแต่ไม่มีความสุขเท่าที่ควรเหมือนว่า เรายิ้มให้แฟนแฟนยิ้มให้เราแต่เราไม่รู้ว่ามาจากใจหรือมาจากอะไรนะครับ ถ้า หวัง หรือ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบสวัสดีอีกรอบนะครับโทษทีครับโทษทีครับเมื่อกี้เห็นไหมบอกแล้วว่า อัดอยู่ตรงเนี้ย มันมักจะมีอะไรมามีอะไรต่างๆมาอะไรต่างๆมารบกวนอยู่เสมอเมื่อกี้ก็มีคนมีคนเดินมาเรียกอีกนะครับโทษทีครับโทษทีครับก็เลยต้องอัดใหม่นะครับต่อเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงความรักเนาะความรักเออความรักผมบอกเลยว่าความรักมันอาจจะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดเดือนกันยาเนี่ยความรักมันอาจจะ ขมๆหน่อยนะครับคือความรักมันอาจจะ ไม่เชิงว่าดีแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรคือ คือไพ่เนี่ย มันไม่ได้บอกไม่ได้มันไม่ได้บ่งบอกถึงการเลิกลานะครับคือมันไม่ได้หมายถึงการเลิกลากับใครหรือว่าไพ่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการที่จะต้องพลัดพรากจากใครไปแต่ว่าไพ่มันเหมือนกับว่าเราไม่สมหวังกับมันนะอยู่ด้วยความรักอยู่กับความรักที่มันไม่ค่อยสมหวังหรือว่าถ้าสมมติคุณโสด แล้วคุณไปจีบใครเนี่ย คุณโสดแล้วคุณไปจีบใครเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยได้รับปฏิกิริยาที่ดีกลับมานะครับคือไม่ใช่ปฏิกิริยาที่ดีหมายความว่าคือเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้แบบขับไล่คุณหรือเขาไม่ได้ปฏิเสธอะไรคุณนะอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่า เขาไม่เต็มร้อยกับเรา นะเรารักเขาเราชอบเขาเนี่ยแต่เขาตอบกลับมาเนี่ยทำให้เรารู้รู้สึกได้ว่า อืมเขาคงยังไม่ชอบเราหรอกหรือว่าเขายังไม่มีไม่มีใจให้เราหรอกหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน มันไม่ได้บ่งบอกถึงความที่ว่าเขาชอบเราเลยด้วยใจจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเออคือคือผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะไปชอบ คนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนดีอ่าเป็นคนดีก็ได้คุณชอบเขาแต่ เขาเป็นคนดีก็จริง แต่เขาก็ไม่ได้ชอบคุณนะคือคือคือเราไม่ได้ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคือเขาเป็นคนดีแต่เราไปชอบเขาเนี่ย เขาอาจจะมีคนอื่นที่เขาชอบอยู่หรือว่าเขาไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษคือเขาก็ไม่ได้ชอบคุณเขาก็ไม่ได้แสดงอาการว่าชอบคุณอาจจะดีใจเอ้ยอาจจะดีอาจจะแบบ อาจจะแบบยิ้มแย้มให้กันหรือว่าได้คุยกันบ้างได้อะไรกันบ้างแต่ เรารู้สึกได้เองว่าเรายังคว้าเข้ามาไม่ได้นะครับคือมันคือมันพูดง่ายๆเลยอะว่ามันไม่สมหวังพูดง่ายๆเดือนนี้ความรักสำหรับชาวราศีกันอะมันไม่ค่อยสมหวังนะครับ มันไม่แน่นอนและมันไม่สมหวังคือจีบใครเนี่ยมันยังไม่แน่นอนยังลูกผีลูกคนอยู่ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ รวมถึง ผู้ที่คบกันด้วยผู้ที่คบกับใครอยู่ตอนนี้ ลูกผีลูกคนเหมือนกันนะครับจะอยู่ต่อจะไปจะเลิกจะยังไงก็ตาม ก็ไม่รู้นะครับคือมันไม่ไม่ไม่มันไม่รู้ชัดเจนว่ามันจะออกหัวออกก้อยมันไม่รู้ชัดเจนว่าจะพอแค่นี้จะเลิกกันแค่นี้หรือจะเดินหน้าต่อไปคือมันยังเดือนนี้ความรักมันยังไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรได้สำหรับชาวราศีกันนะครับคือมันยังออกแนวเหนื่อยๆและออกแนวที่ว่าแบบ ไม่สบายใจด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นความรักที่มั่นยั่งยืนถาวรมั่นคงได้ไหมนะครับคือคือยังลังเลใจแล้วก็ยังเหนื่อยๆนะคือในความลังเลใจอ่ะมันมีความเหนื่อยอยู่มันมีความเหนื่อยอยู่ด้วยนะครับคือไพ่ใบนี้มันหมายถึงการที่เราคาดหวังอะไรแล้วมักไม่ค่อยสมหวังนะมันจะไม่สมหวังนะที่ตั้งใจ ส่วนผู้ที่มีครอบครัวแล้วล่ะเป็นครอบครัวแล้วล่ะก็ระวังการทะเลาะกันระวังการคาดหวังกันและกันระวังการความคิดเห็นขัดแย้ง ซึ่งความคิดเห็นขัดแย้งเนี่ยมันจะมาจากความคาดหวังของกันและกันคือคาดหวังยังไงล่ะคือคาดหวังว่า คุณต้องทำอย่างนี้นะอ่าคุณต้องรอให้สิบล้อผ่านไปก่อนนะอ่าเพราะเสียงมันดังมากเลยนะครับ เออ คุณต้องทำอย่างนี้นะเออคุณต้องเป็นแบบนี้นะคุณต้องไม่ทำตัวแบบนี้คุณต้องไม่เที่ยวกลางคืนคุณต้องไม่ดื้อคุณต้องไม่ซนคุณต้องไม่ไปมีกิ๊กไม่ต้องไม่มีเล็กมีน้อยหรือไม่ต้องทำอะไรที่มันขัดใจครอบครัวหรือขัดใจฉัน อ่ะถ้าสมมติว่ายังไม่มีครอบครัวล่ะเป็นแค่แฟนกันล่ะใช่ก็อย่างนี้แหละคุณอย่าไปทำอย่างนั้นนะคุณอย่าเที่ยวดึกคุณอย่ากลับบ้านเย็นนะ ไม่ได้ทำให้กันไม่ได้เดือนนี้คืออย่างน้อยเดือนนี้ต้องมีการทะเลาะกันบ้างคือเดือนนี้ต่างฝ่ายต่างทำอะไรขัดหูขัดตากันนะครับ ขัดหูขัดตาก็อย่างที่ผมบอกไงว่ามันไม่มีมัน ไพ่มันไม่ได้หมายถึงการเลิกกันแต่ไพ่มันหมายถึงความไม่สบายใจความทุกข์ที่มีอยู่ในเดือนนี้หรือความไม่สมหวังความผิดหวังในการคาดหวัง ที่มีให้กัน ในไม่ว่าเขาจะคาดหวังกับคุณหรือคุณคาดหวังกับเขาอ่ะมองมองในมุมกลับบ้างสิถ้ามีคนมาคาดหวังอะไรกับคุณแต่คุณก็ทำให้เขาไม่ได้นั่นแหละก็คือความผิดหวังที่คุณมอบให้เขามันคือไพ่ของการผิดหวังนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงการล้มนะมันหมายถึงหมายถึงความผิดหวังเฉยๆนะครับมันไม่ได้หมายถึงการเลิกแต่หมายถึงการที่อยู่แล้วมันไม่มีความสุขในเดือนนี้นะครับอาจจะมีการทะเลาะกัน ถ้าพูดถึงเรื่องรักสามเศร้าล่ะรักสามเศร้าเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคือว่าไพ่มันผิดหวังอยู่แล้วไพ่มันแห้วอยู่แล้วนะครับอาจจะได้อาจจะไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรหรือว่าอาจจะโดนคนอื่นแชร์ความรักไป หรือว่าสมมติว่าถ้าเราไปเป็นมือที่สามของเขาอะ มันยากแก่การที่เราจะเอาเข้ามา อยู่กับเราแบบเต็มร้อยนะครับเพราะใจเขาก็ยังมีมีแฟนตัวจริงของเขาอยู่นะครับคือมันเกิดความอึดอัดใจอย่าไปคาดหวังนะครับไพ่ใบเนี้ยถ้ายิ่งคาดหวังยิ่งแห้วนะครับอืม โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับชาวราศีกันย์ที่รับฟังจนจบนะครับเดี๋ยว คลิปนี้มันค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับผมผมก็พูดเร็วไปด้วยนะครับผมรู้ว่าผมพูดเร็วเร็วไปแล้วก็ค่อนข้างแบบสับสน คือ มันเนี่ยก็อย่างที่อย่างที่เห็นเนี่ยคือถ้าถ้ามันถ้ามันไม่วุ่นวายอ่ะเมื่อกี้คลิปมันไม่ตัดหรอกนะครับผมผมเป็นคนกดตัดเองนะเพราะว่ามีคนมาเรียกนะ แล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ <laughs> มันสับสนไปหมดแล้วครับเมื่อกี้เป็ดบินไปตัวนึงนะเมื่อกี้เนี้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงกระพือปีกไหม เป็ดบินไปตัวหนึ่งนะครับ แม่ปล่อยเป็ดอีกแล้ว นะครับเออ แล้วก็ขี้เต็มบ้านอีก โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ รับฟังจนจบเลยโอ้โหขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย